สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเที่ยวที่นครนายกกันนะครับ เจอไร่สตรอเบอรี่ครับลองไปดูกันดีกว่าครับ ไร่นี้จะอยู่ข้างทางนะครับ ทางไปน้ำตกนางรอง หรือว่าทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็จะเจอไร่ด้านซ้าย เราก็จะเจอกับพืชพันธุ์รูปร่างแปลกๆนะครับ เหมือนเป็นดาวเอเลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จะมีสาวๆลงมาเก็บสตรอเบอรี่นะครับ ไม่รู้ว่าชิมแล้วจะอร่อยไหมนะ อันนี้จะเป็นชาวไร่สตรอเบอรี่ที่เจอนะครับ
โอเคมาแล้ว แม่ตรงนี้แม่
ด้านข้างจะมีที่พักนะครับ ที่พักหลักสิบวิวหลักร้อยหรือไงนี่แหละฮะ ไม่แน่ใจ ถ่ายแม่ลูกจับกบกันดีกว่านะครับ ด้านหลังจะมีที่พักเป็นรีสอร์ทนะครับ
โอ้ กิ่งต้นแหลมเลย อันนี้แม่ลูกสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ เทป เราทับทีดีเจ็บนะคะ
ถ่าย ชาวไร่สตรอเบอรี่ไม่ประสบความสำเร็จในการเก็บสตรอเบอรี่นะครับ สงสัยจะต้องไปซื้อเอาที่ร้านด้านหน้านะครับ บรรยากาศ ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ริมดอย แวะทานกาแฟสดก่อนน่าจะดีนะครับ ด้านขวาก็จะมีที่จอดรถใต้ร่มไม้นะครับ ไร่นี้เราเคยมาหรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะไม่เคยนะ ที่ฟาร์มก็รับคนละครึ่งด้วยนะครับ คุณนายเจนนี่ก็ช้อปปิ้งสตรอเบอรี่ มีไวน์ผลไม้ด้วยนะครับ ซื้อไปชิมดีไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เป็น product ของที่นี่เลยหรือเปล่านะ ก็จะเป็นไวน์มาจากเชียงใหม่นะครับ ก็สนใจก็มาแวะมาช้อปปิ้งกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ